ตรงนี้ด้านหลังกองอำนวยการนี่จะเป็นโรงทานน้ำดื่มน้ำชากาแฟสำหรับพี่น้องที่เดินไปเดินมาออกกำลังกายแล้วคอแห้งนะฮะตอนนี้เราจะมีบริการน้ำดื่มให้ อ่าโรงทานเป็นน้ำดื่มน้ำชากาแฟ นะ แล้วถัดไปนั้นจะเป็นขนมจีนนะของคุณเขียนนะครับพร้อมกับครอบครัวและก็ญาติพี่น้องได้มาตั้งโรงทานไว้บริการกับลูกหลานพี่น้องชาวบ้านดงยางของเรานะครับ โรงทานอยู่ด้านหลังกองเนี่ยตรงนี้นะครับด้านหลังเป็นโรงทานหมด ที่อยู่ด้านหลังของกองบริการนี่เป็นเป็นโรงทานหมดนะครับ ทุกคนกินได้ครับฟรีครับฟรีตลอด ร้อยฟรีตลอดแนวนี้นะครับกินได้เลยไม่มีการซื้อ นะ โลโล เขาเมื่อไหร่ตายเดียวนี่ข้างล่าง ค่อยสัพเจ้าตายแท้นั่นน่ะ เด็กจะเห็นมีเล็บ เด็กกว่าคนสั่ง วันนี้กีฬาพื้นมานำแล้วครับ วิ่ง สวมกางเกงในวิ่งผลัดสวมกางเกงในใครสวมได้เยอะวิ่งเร็วที่สุดจะได้ตัวไล่กางเกงในหลายตัวนะแจกให้ไปเลยครับ ชายห้าหญิงห้าจัดมาเลยครับทีมทีมทั้งสองฝ่ายนะครับคือฝ่ายลูกหลานทางกรุงเทพก็จัดมาห้า ลงยางก็ห้าหญิงห้าชายห้านะครับจัดทีมมาเลยเลยนะครับวิ่งผลัดวิ่งผลัดอ่าวิ่งผลัด วิ่งผลัดกางเกงในกับหัวโกยอ๋อใครพูดแฟนใช่หรอ วิ่งผลัดกางเกงในกับหัวโกยอ่าหัวโกยที่จะจัดทำขึ้นเองนะครับ